สวัสดีครับ
อั่งเปาล่ะ
นะ
อั่งเปาล่ะ
อังเปา
<chuckles>
เดี๋ยวไปดูก่อน ยังสลืมสลืออยู่เลย มาดูห้องนอน ผู้สาว เบิ้งตุ๊กตาเนี่ยมีจักโตนี่นับเบิ้งแน่ นี่นี่นี่ นี่ ดูข้างหลังมันดำปิดปีเลยนี่
ไม่ได้หรอก
<laughs> หรือมันเป็นสีนี่
พ่อบอกว่ามันจะเป็นโรคปอดนอนก่อน
หรือจะเป็นโรคปอดแล้วนอนกอดแต่ตุ๊กตาเนาะอีหยังเนาะนี่เต็มตา โอ้ มีแต่ตุ๊กตา
นี่มันเกาะคอได้ด้วย
ไปหาหลังหนาแปรงฟันกินเขา วันนี้พ่อจะไปธุระ
ไปไหน
พ่อจะไปกรมไฟฟ้าไปถามเขาลงหม้อแปลงอีก หม้อแปลงไฟอีกหม้อแปลงหนึ่ง จะทำยังไงจะไปปรึกษาเขา แล้วก็จะไปเอาเงินมันสับปะหลังอ่ะดิ ขายมันยังไม่ทันได้ตังค์เลยนี่
<chuckles> เออ ได้กี่ตัน เราบอกยังฮะ ยัง
ได้แปดตัน
ใช่ไหม เออ
แปดตันกว่าๆนี่แหละแปดตัน
ได้กี่บาท สองบาทสิบตังค์ใช่ไหม
สองบาทสิบแปดตังค์
ราคามันเขาจะนับกันที่เปอร์เซ็นต์มันเนาะ
ได้ ได้ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แป้ง
อืม
ได้สองบาท
ราคาที่เขาขึ้นป้ายก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้สองบาทห้าสิบ
แปดตังค์
แต่ของเราได้แค่ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็เลยได้แค่สองบาทสิบแปดสตางค์มันก็ลดหลั่นตามเปอร์เซ็นต์แป้งค่ะ ราคามัน แต่หลายคนก็ถามว่าทางบ้านเราราคาดีไหม
น่าจะ น่าจะ แบบไหนวะ
ราคาไม่ดีราคาลง
ราคามันแต่ก่อนปีที่แล้วนี่มันสามบาทเกือบถึงสี่บาท
ใช่
ราคาเต็มนะราคาเปอร์เซ็นต์แป้งสามสิบเปอร์เซ็นต์มันสามบาทแปดสิบสตังค์ แต่มาปีนี้แหละลดลงมา เหลือสองบาทห้าสิบตังค์แต่ว่าบางเจ้านี่ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เลยเขาก็ไม่รับซื้อ
อืม อืม
ก็ออกมาคืนเลย
เสียเที่ยวเนาะ
ไปเสียเที่ยวแต่ก็เขาก็มาขายอยู่ที่ลานลานย่อยเนาะ
อืม
ลานย่อยที่เขารับซื้อมันสำปะหลังแบบไม่ต้องวัดเปอร์เซ็นต์ครับเป็นซื้อมันรวม
อืม อืม
แต่มันรวมนี่เขาซื้อแบบกดราคามากเลย
อืม
อยู่ที่บาท แปดสิบบาทเก้าสิบนี่แหละ
อืม
หรือไม่แน่อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะว่าเขาไม่ติดป้ายเลยเขาไม่ติดราคาป้ายเอาไว้อยู่หน้าร้าน
อืม อืม
บางทีเขาก็ เหมือนกับว่าแบบ เขาดูหัวมันด้วยครับถ้าหัวมันแบบ มันดูเปอร์เซ็นต์แป้งน้อยๆเขาก็กดราคาเราเลย
เป็นเกษตรกรเสียเปรียบทั้งขึ้นทั้งล่องเลย <chuckles> เราไม่ใช่เป็นผู้กำหนดราคาเนาะขนาดเราคนทำแท้ๆเนาะ
เพราะฉะนั้น ใช่
เออ
เราก็เลยต้องไปเสี่ยงเอาเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่โรงแป้งดีกว่า ถ้าไปขายอยู่ตามลาน ลานย่อยนี่เสียเปรียบเขามากเลย
ใช่ค่ะ โอ โอเคค่ะ ไปกินข้าวกัน
ไปไปล้างหน้า กินข้าว
กินข้าววันนี้รจนาทำต้มยำไก่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ เช้ามาวันนี้ก็ ลงมือทำกับข้าวนะคะ ต้มยำไก่ใส่เห็ด เมื่อวานไปตลาดนัดค่ะ ไปรับเด็กๆก็ได้เห็ด เห็ดอีหยังก่อน เห็ดฟางแม่นบ่
เห็ดฟาง
ใช่ เห็ดฟาง สวยมากเลยค่ะ มาค่ะ กินข้าวกับรจนาแล้วก็พี่นายแล้วก็เด็กๆกันค่ะ
มาครับ
อังเปากินผลไม้ค่ะกินข้าวเสร็จ
เห็นอยู่ใช่ไหม
ว้าว
หนูได้ยินเสียงกระดิ่งแม่ตลอดเวลาเลย แสดงว่าลมดีจริง ลมมาตลอดเลยเพราะว่าเสียงกระดิ่งคือหนูได้ยินตลอด อยู่ในห้องนั้นน่ะหนูได้ยินตลอดเลย
อืม อืม นั่งเล่นอยู่ตรงนอกชานกันค่ะ นี่
มันบ่เปรี้ยวหรอก มันก็ใส่น้ำจิ้มไปมันก็ออกจะ แซ่บอยู่
มินิ
ไปค่ะ
วันนี้ทำคลิปอะไรเนาะนี่
<laughs> วันนี้ทำคลิปอยู่บ้านค่ะ ชินกิจค่ะ ดีค่ะ อังเปาเราเจอกันแล้วเนาะ <laughs> เอาทำไมหนูแหล่ได้วะ
เราเจอ
หุบยิ้ม
ดูไซอายนั่นสิ
หุบยิ้มเกือบไม่ทัน มันน่าจะอยู่ที่สว่าง
ขอบคุณที่ทำให้หุบยิ้มในวันนี้
<laughs> ไม่ มันน่าจะอยู่ในที่สว่าง
นี่ก็แสงเข้านะ
อ่า
ไม่ก็ข้างหลังมันขาวไง ก็จะ
เออมันก็เลยดรอป
อ่ะ ร้อนค่ะ อากาศร้อนตอนกลางวันก็เลยพากันเข้ามานั่งในห้อง แล้วก็เปิดแอร์
แอร์
แอร์
เปิดแอร์แอร์แบบไม่แอร์ลงเรือกันแล้วนะแอร์แบบสไลด์ไม่โทร
อังเปายังไม่เก็บของเลยค่ะนี่เอาขนมาจากห้องยังไม่เก็บเลยบอกว่าจะเก็บ เออ ไปได้ตุ๊กตางูมาอีกละ เต็มเลยแล้วเวลาขนก็ขนลำบากหอบไปแทนที่จะเอาตัวใหญ่ตัวเดียวให้มันจบ
ก็หนูสะสมตุ๊กตาสะสมมันจะมาตัวใหญ่ตัวเดียวได้ยังไง
ก็ก็
สะสมค่ะสะสม อูอีอา เอา แม่ดูพี่เอิร์ธจะยิงหนูแล้วแม่ดู ปิดกล้องหนูโดนแน่เลย
อืม
ปิดกล้องหนูโดนแน่เลย ไม่ถ่ายไว้นะ
ก็ถ่ายไว้แล้วก็ไปแย่งลูกบอลมาสิตอนยังไม่ปิดกล้องเงี้ย
ดูสิดูสิ
มันเจ็บที่ไหนลูกบอลมันโน่มันไม่ใช่
หนูซื้อมานะ
ลูกบอลมันเจ็บที่ไหนอังเปา มันไม่เจ็บมันเบา
เอางูฉกตาเลยนะ ไม่เอายิงหนู
ขนของมาเก็บที่บ้านยายกันค่ะ เพราะว่า มันเยอะค่ะ เอาไว้ขนไปคืนวันที่เปิดเทอมค่ะ อันไหนที่จะเอาไป โรงเรียนก็จะเอามาเก็บไว้ที่บ้านยาย
หนูแทบจะเป็นแม่ค้าขายอันนี้อยู่แล้ว
ยกเว้นเสื้อผ้า ที่จะใช้ที่จะใส่ก็เอาไว้ที่บ้านสวน
จะเป็นแม่ค้าขายอันนี้อยู่แล้ว
ขายของมือสองจ้ะ
เอาไว้ให้แม่ใช้
ป้าทำอะไรกับข้าว
ทำแกงส้ม แกงส้มมะรุม
น่าจะเคย
ผักกาดขาวมะรุม ใส่ปลากระป๋องค่ะ มา เรามาทำแกงส้มกันค่ะ พริกแกงสำเร็จรูปไปเลย ใส่คนอร์หนึ่งก้อน
คนอร์ต้มยำหรือคนอร์
คนอร์ต้มจืดจ้า ใส่ปลากระป๋อง ยี่ห้ออะไรก็ได้ ตามชอบ เราใส่เยอะค่ะ ใส่ ทูน่าด้วย ใส่ปลากระป๋องด้วย
อ๋อน่าจะเคยกินอยู่แกงส้ม ทูน่า
ใส่ทูน่าลงไปอีก เพื่อความนัว น้ำมะขามเปียก ใส่ผัก
อู้ผักกาดที่ฉันรัก
ผักกาดแครอท มะรุม มีประโยชน์นะ แกงส้มมะรุมอ่ะ มะรุมก็เป็น
อร่อย
แกงที่
อร่อย
มะรุมก็มีประโยชน์นะมะรุมอ่ะ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือด้วยค่ะ นิดนึง น้ำปลานิดนึง
โอ้โอ้ยเป็นตอนๆเลยน่ากินมากปลากระป๋องอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มมะรุม แกงส้มปลากระป๋อง วันนี้มีงานที่วัดค่ะ เป็นงานเทศมหาชาตินะคะ ก็จะเปิดคลิปก็จะปิดปิดเปิดเปิดค่ะ เพราะว่าเสียงเพลงนะคะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ค่ะ <laughs> ฝนตกเลยค่ะ เย็นแล้วค่ะ ฝนตกแรงเลย มืดฟ้ามัวดินเลย ฟ้าร้องด้วย ฝนตกแรงด้วยค่ะ ป่านนี้พี่นายเป็นยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ไปป่าค่ะวันนี้ โอ้ย เพิ่งจะมีฝนตกแรงนี่แหละค่ะ ในรอบหลายๆเดือน ปกติก็จะตกปลอยๆ แต่ว่ากรมอุตุก็บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปกติ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตกปล่อยๆค่ะ ไม่ได้ตกแรงขนาดนี้ อันนี้น่าจะแรงลมด้วยค่ะ โอ้ สงสารคนอยู่ป่าเลย ฝนสาดเปียกหมดแน่เลยค่ะ ลมแรงมากเลย
อืม
นะคะ
พ่อไปไหน
ไปป่าไม่รู้ไปผูกเปนอนตรงไหน
โอ้ยบุกไปด้วยหนาวฝนตก
พ่อจะรู้จัก
ค่ะ
ถ้าฝนมันเบาพ่อ ทำยังไง ถ้ามันดึกเราก็ไม่ลงห้างอ่ะ เนี่ยลมพัดแรงค่ะ ต้นไม้ปลิว โอ้ย ฟ้าแลบ
ใช่ครับ
ฟ้าแรงมากเลยอังเปา ลมก็แรง โอ้ ดูยอดไม้ดิ โอ้โห ต้นกล้วย ลมผวนด้วยอ่ะ ลมแรงด้วยอ่ะ น้องเอิร์ธมาแล้วค่ะ อุ้ยดูต้นกล้วยค่ะ แรงมากเลย พอดีน้องเอิร์ธเอารถกระบะขนของของอังเปากับอ๋อมแอมไปเก็บพอดีเลยค่ะ ก็เลยได้รถกลับมากินข้าวเย็นค่ะ ไม่งั้นก็ติดฝนมากินข้าวไม่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวรจนากับเด็กๆพากันไปหาข้าวกินก่อนค่ะ หาข้าวไปกินในห้องลูก ตอนนี้ก็เข้ามากินข้าวในห้องค่ะ เพราะว่าฝนมันสาดอยู่ครัวข้างนอกค่ะ มันเป็นละออง บางทีมาเป็นเม็ดเลยค่ะ เพราะว่าลมมันแรงมากเลยค่ะ ก็เลยหาข้าวมากินกันในห้อง ทัพพีด้วยลูก มาค่ะ มากินข้าวกับรจนาแล้วก็เด็กๆกันค่ะ
โอ้ยหมาหน่อยกระตือรือร้นดีจัง
<laughs> วันนี้นั่งกินข้าวที่พื้น บรรยากาศก็ดูแบบว่าแออัดนิดนึง <laughs> เหมือนเหมือนมีความอยู่ในห้องเช่าใช่ไหมอ๋อม <laughs> ทั้งที่นอนแล้วก็ที่กินอยู่ในห้องเดียวกัน
เรือ
ความรู้สึกเหมือน
เรือ
ใครทำหก
อยู่ในห้องเช่า
เรือข้างไทยนา
ใครทำหก
ค่ะค่ะ กินข้าวกับเด็กๆกันค่ะ
ร้อน ร้อนกับร้อน
เออ เป็นอีหยังกับหมูฝอย <laughs> หมูฝอยกินส้มมา หมูฝอยชอบกินส้ม ชอบกินผลไม้ค่ะ หน้าเหมือนกันเลยค่ะ หืม ชอบกินส้มค่ะ ชอบกินแตงโมค่ะ หนูชอบกินส้ม ชอบกินแตงโม
ปล่อยมาตีส้มนะ
เอิร์ธ
ถ้าไม่ติดว่าหมัดเยอะอ่ะหนูจะเอาไปนอนด้วยแล้ว
ฝนหายแล้วค่ะ ก็ยังรินรินปล่อยๆอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้ลมแรงแล้วก็ตกแรงมากเลย เดี๋ยวไปดูอังเปากันค่ะ พอฝนหยุดตกก็ขนผ้าห่มขน อันนี้มานอน
เดี๋ยว
ทำอะไร
กินสตรอเบอรี่
เกินไปค่ะ นั่งกินก็ได้ไหม อืม บรรยากาศหลังฝนตกก็ บรรยากาศดี เย็น
มันจะตกอีกใช่ไหม
ไม่รู้สิ
อยากให้มันตกอีกอะ
อ๋อ อยากให้ตกได้ไงพ่ออยู่ในป่า
ตกตกแค่อยู่นี่ก็ได้
<laughs>
อย่าตกไปถึงป่าเลย ตกไปปล่อย
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงรจนากับอังเปาก็จะต้องขอตัวนอนเนาะ ไหน ดูฝนตกสิ มืดเลยค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย ฝนสาดโอเคค่ะ วันนี้รจนากับน้องอังเปาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ ไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เพราะว่าอากาศก็เดี๋ยวฝน เดี๋ยว เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนแปลกๆค่ะ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่เจออุทกภัย พายุลมแรงก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอบคุณทุกๆคำทักทายแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ วันนี้รจนากับอังเปาต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สองอย่าง
อื้อหือ
กับปูอัด
เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดหอมใช่ไหม
เห็ดหอมหนึ่ง แล้วก็เห็ดเข็มทอง
อันนี้คือรอบดึก โอ้โห
มันหายร้อนแล้วเนี่ย
อืม ทำอะไรตั้งนานเนี่ย
มัวแต่หั่นไข่
หั่นทำไมไข่อะ สับๆๆๆเอา เอาช้อนสับๆเอา
ไม่ได้แค่ ไม่ได้แค่
อันนี้อะไร
กิมจิ
เอาไม่เสียแล้วเหรอ
อืม
อืม เหรอ
อร่อยจังเลย
อืม รอบดึก ดูไปทำมาสิ
รสไข่เค็มไง มันก็เลยต้องเป็นไข่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มาม่าใช่ไหม มาม่าไข่เค็ม
จริงๆเป็นมาม่าแห้ง
อันนี้ไข่ต้มเหรอ
ไข่ต้ม
ถึงว่านาน อ่ะ กินให้ดูซิว่าอร่อยไหม ว้าว
โอ้ย
เค็มนะ
ไปแตะไข่ฟองอื่นด้วย
อืม
อืม ก็มันคือไข่ต้ม
ฟิน <laughs> ฟินมาก อื้อหื
อื
อรอบดึก
ม
ทำนานมากเชฟ อ
อื
ม
ม อืม อืม ไม่ต้องกินไข่ต้มกับกิมจิ
อืม
อร่อยมากเลย